สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาเช็คสภาพของโช๊คอัพที่ติดมากับรถก่อนนะครับว่าสภาพมันเป็นยังไงบ้าง ผมจะเช็คทั้งความหนืดในจังหวะยุบและยืดรวมถึงวัดระยะความยาวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นยุบสุดยืดสุด เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในการซื้อชุดใหม่ เมื่อถอดออกจากรถแล้วก็นำไปทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็นำมาลองกดดูนะครับ ว่าจังหวะยุบเนี่ยมันมีแรงหนืดขนาดไหน จังหวะยืดด้วยนะครับ ลองเช็คดูว่ามันยุบยืดเนี่ยได้ smooth ไหมแล้วก็มีการหน่วงตัวไหม ของผมจะเป็นโช้คอัพน้ำมันนะครับ จังหวะยืดมาเลยต้องใช้มือในการดึงยืดอยู่นะครับ ถ้าเป็นโช้คแก๊สมันก็จะเด้งขึ้นมาเอง โช้คอัพที่ติดมากับรถของผมเนี่ยคู่หน้าเนี่ยจะเป็นของ อีซูซุนะครับ ผมลองหาข้อมูลดูแล้วเนี่ยคาริเบี้ยนสามารถที่จะนำของ อีซูซุโรดิโอมาใส่ได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เช็คคู่หน้าเสร็จแล้วแล้วก็มาเช็คคู่หลังกันต่อนะครับ ของคู่หลังเนี่ยน่าจะเป็นของเดิมติดรถอยู่นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วที่กระบอกไม่มีสัญลักษณ์ของอีซูซุเหมือนคู่หน้าอยู่นะครับ หลังจากเช็คครบทั้งสี่ต้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าค่าความหนืดทั้งจังหวะยุบและจังหวะยืดเนี่ยมันยังสามารถทำงานได้ดีอยู่ ต่อไปเราก็จะมาเช็คความยาวกันนะครับว่าทั้งในจังหวะยืดสุดยุบสุด รวมถึงจังหวะที่รถทำงานปกติเนี่ยมันจะมีช่วงชักกับช่วงยุบเนี่ยอีกประมาณเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นก็ทำการกดโช้คอัพให้ยุบสุดก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการวัดที่โช้คคู่หน้าก่อนว่าจังหวะยุบสุดเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ วัดแล้วได้ประมาณ สามสิบสองจุดห้า เซนติเมตร อันนี้คือการวัดคร่าวๆนะครับ วัดทั้งสองตัวเลยนะครับว่าความยาวจังหวะยุบสุดนี่เท่ากันไหม ใกล้เคียงกันนะครับประมาณ สามสิบสองจุดห้า เซนติเมตร ทีนี้เราก็มาทำการวัดคู่หลังบ้างนะครับ คู่หลังได้อยู่ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ สองตัวมีความยาวเท่ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ดึงโช้คให้มันอยู่ในจังหวะยืดสุดนะครับ แล้วก็ทำการวัด คู่หน้าจังหวะยืดสุดเนี่ยจะวัดได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ทั้งสองตัวมีความยาวในจังหวะยืดสุดที่เท่ากันนะครับ ประมาณ ห้าสิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะครับสำหรับคู่หน้า ทำการวัดคู่หลังกันต่อนะครับ คู่หลังวัดได้ ยี่สิบ นิ้วนี่คือก็ประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ ทั้งสองตัวมีความยาวยืดสุดเท่ากัน หลังจากนั้นก็นำค่าที่วัดได้เนี่ยมาใส่ตารางนะครับ สำหรับด้านหน้าเนี่ยตอนจังหวะที่จอดปกติเนี่ยระยะมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า ลบกับระยะ ยุบสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า เท่ากับว่าด้านหน้าเนี่ยสามารถยุบได้อีกประมาณ สิบสอง เซนนะครับ ส่วนจังหวะยืดสุดเนี่ยคือ ห้าสิบสามจุดห้า เท่ากับว่าระยะชักในจังหวะยืดเนี่ยมีอยู่ประมาณ เก้า เซน สำหรับด้านหลังนะครับผมวัดได้จอดปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร ลบกับจังหวะยุบสุดของโช้คอัพเนี่ย สามสิบ เซนติเมตร ระยะยุบของด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนติเมตร ส่วนจังหวะยืดสุดเนี่ย ห้าสิบเซนติเมตร เท่ากับว่าด้านหลังเนี่ยมีระยะชักอยู่แค่ประมาณ สี่จุดห้า เซนติเมตรเองนะครับ ผมคิดว่าจังหวะยืดเนี่ยมันน้อยไปหน่อย ตอนนี้ผมก็มีข้อมูลแล้วนะครับว่าโช้คชุดใหม่เนี่ยต้องมีความยาวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ สำหรับระยะให้ตัวที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมเพิ่มเติมก็คือสาย on brake นะครับว่าความยาวของสาย on brake เนี่ยมันจะให้ตัวได้พอหรือเปล่าสำหรับโช้คชุดใหม่ด้วยนะครับ